สงกรานต์นี้ ใครไม่ได้ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์อยากนอนดูหนังอยู่บ้านแบบชิลๆ ลุงชาญมีหนังตลกจะมาแนะนำ รับรองว่าหัวเราะขี้แตกขี้แตนอย่างแน่นอน ในยุค เก้าสิบ นั้นมีหนังที่เข้ามาฉายบ้านเรามากมาย ทั้งหนังไทยและหนังเทศ มีให้ชมครบทุกรสชาติ ทั้งบู๊ แอคชั่น หนังผี ดราม่า และหนังตลก คนยุคนั้นโชคดีมากนะครับ ที่มีหนังให้เลือกชมหลากหลายมากมาย วันนี้เราจะมาย้อนดูหนังตลกกัน โดยเฉพาะหนังตลกจากฝั่งตะวันตก น่าเสียดายนะครับ ถ้าคนยุคนี้พลาดดูหนังฮาๆเหล่านี้นะครับ มีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย หนึ่ง เรื่อง the mask หน้ากากเทวดา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่หน้ากากแล้วมีพลังวิเศษ แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ เมื่อหนุ่มแบงค์นามว่าสแตนลีย์ อิฟคิส ผู้ที่อ่อนแอและมีชีวิตแสนน่าเบื่อ บังเอิญเก็บหน้ากากไม้เก่าๆได้ เมื่อเขาลองใส่หน้ากาก เขาจะกลายเป็นอีกคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ ทำได้ทุกอย่าง ที่สำคัญเมื่อสวมหน้ากากแล้ว ความกล้าบ้าบิ่นมาเกินร้อย ความฮาปนบ้าจึงเกิดขึ้น หนังเรื่องนี้นำแสดงโดยจิม แครี่ และเป็นหนังแจ้งเกิดเรื่องแรกของนางเอก คาเมรอน ดิเอซอีกด้วย นี่เซ็กซี่ไหมล่ะครับ เรื่องที่สอง Home Alone ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม Home Alone หรือโดดเดี่ยวผู้น่ารัก หนังตลกที่มีบรรยากาศของคริสต์มาส เมื่อเด็กแปดขวบนามว่าเควิน ถูกทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวในวันคริสต์มาส และมีโจรซื่อบื้อสองคนจะเข้ามาขโมยของในบ้าน เควินจะมีวิธีการสร้างกับดักจัดการกับโจรอย่างไรบ้าง เด็กแปดขวบจะสู้โจรได้หรือไม่ ไปหามาดูนะครับ แต่บอกได้คำเดียวว่าฮาน้ำตาเล็ดแน่นอน ผลงานการแสดงของดาราเด็กในตำนานอย่างแม็กดอลนี่คาลกิน เรื่องที่สาม There's Something About Mary ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องนี้มีชื่อไทยว่ามารุมมาตุ้มรุมรักแมรี่ ภาพยนตร์โรแมนติก comedy อเมริกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นำแสดงโดยคาเมรอน ดิเอซ นางเอกของเรื่องและมีเบน สติลเลอร์ แมตต์ ดิลลอน สองหนุ่มผู้หลงรักแมรี่ พร้อมด้วยวีรกรรมฮาแบบทะลึ่งทะเลน เรียกเสียงหัวเราะทั้งเรื่อง เช่น มุกเจลใส่ผมในตำนาน ใครยังไม่เคยดูลองหามาชมและช่วยบอกหน่อยนะครับว่าเจลใส่ผมมันคืออะไร เรื่องที่สี่ american pie ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แอมสาวให้ได้ก่อนปลายเทอม นี่เป็นชื่อภาษาไทยของภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น และฮอร์โมนที่พุ่งพล่าน หนังขนมุกทะลึ่งทะเลนฮากระจายทั้งเรื่อง จนมีภาคต่อออกมาอีกหลายภาค ไม่ว่าจะเป็นมุกพายแอปเปิลหรือมุกคุณแม่สติปเลอร์ และมุกทะลึ่งจัดเต็มทั้งเรื่อง ฮากามค้างแน่นอน วัยรุ่นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เรื่องที่ห้า Bean the Movie ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คงไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ แค่ดูหน้าก็ขำแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมิสเตอร์บีนได้รับภารกิจเป็นนักวิชาการทางด้านภาพเขียนในพิพิธภัณฑ์ แต่ดันไปทำภาพเขียนเสียหาย หายนะจึงเกิดขึ้น แล้วบีนจะแก้ปัญหายังไง บอกได้คำเดียวนะครับ เตรียมทิชชู่เช็ดน้ำตาได้เลย ไม่ใช่เพราะหนังเศร้า แต่มันฮาน้ำตาเล็ดต่างหาก อย่าลืมไปหามาดูนะครับ เรื่องที่หก Dumb and Dumber ใครว่าเราแกล้งโง่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใครว่าเราแกล้งโง่ แต่เราโง่จริงๆ เรื่องเล่าเรื่องของลอยคริสต์มาสที่แสดงโดยจิม แครี พนักงานขับรถสุดบ้องที่ปิ๊งรักแรกกับสาวสวยที่ใช้บริการของเขา แต่บังเอิญเธอลืมกระเป๋าไว้ที่สนามบิน ด้วยความรัก ลอยจึงเก็บกระเป๋านั้นมาโดยที่หวังจะนำไปคืนเธอ แต่เธอก็ดันนั่งเครื่องบินกลับบ้านเกิดของเธอไปซะแล้ว เมื่อไม่มีทางเลือก ลอยจึงชักชวนเพื่อนของเขา แฮร์รี่ดัน แสดงโดยเจฟแดเนียล เพื่อนซี้ที่มีดีกรีความเพี้ยนพอๆกัน ขับรถไปยังบ้านของนางเอกเพื่อนำกระเป๋าไปคืน แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ หนังฮาและสนุกอย่างสุดๆ ดูไปยิ้มไปขำไป ชื่อของจิมแครีรับประกันความเพี้ยนและความโง่แบบอัดแน่นทั้งเรื่อง รับรองไม่ผิดหวังครับ และหนังฮาๆเรื่องสุดท้ายนะครับ เมาส์ฮันส์ นอหนูฤทธิเดชป่วนโลกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อสองพี่น้องผู้หมดหวังในโชคชะตา ได้รับมรดกเป็นคฤหาสน์ซอมซ่อ แต่มีมูลค่านับล้านล้านเหรียญ แต่ก่อนที่จะได้เงินพวกนี้มา เขาต้องกำจัดหนูตัวกระจิตริดให้หายไปจากคฤหาสน์หลังนี้ซะก่อน ทว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะเจ้าหนูหัวแข็งพวกนี้มีกึ๋นและฤทธิเดชเหนือชั้นกว่าเยอะ สงครามแย่งชิงคฤหาสน์จึงปะทุขึ้นแบบใครดีใครอยู่ ลองไปหาชมนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป และนี่ก็เป็นหนังตลกฮาๆทั้งเจ็ดเรื่องจากยุค เก้าสิบ นะครับ ที่ลุงชาญแนะนำให้ทุกคนต้องดูนะครับ รับประกันความฮาทุกเรื่อง ใครไม่ไปเที่ยวไหนก็ไปหาหนังเหล่านี้มาดู จะหัวเราะคนเดียว หรือหากันเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะก็สุดแท้แต่ และท้ายนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ